เพิ่นจะกินอ่อมน่องงัว ปานนี้แล้วมันบ่มีจ้ะ ปานนี้นะแม่พรสิโขลกพริกก่อนเด้อจ้า มีตะไคร้หอมแดงพริกสด เอามาโขลกใส่กันโขลกโขลกโขลกตำแล้วเฮาสิไปขั่วเด้อจ้า ตำให้มันละเอียดก่อน มันถึงสิเข้าเนื้อเข้าหนังเด้อจ้า สิแซ่บ ตำพริกแกงคือตำพริกแกงบ้านเฮาแหละจ้ะ ผักคาดบ้านนอกเฮานี่ล่ะ อันนี้ก็ใบนางเลิศจ้ะ ใบชะพู อันนี้ก็ยอดมะระ สำหรับเครื่องอ่อมเด้อจ้ะ เครื่องอ่อมเครื่องแกง แม่พรก็สิใส่พริกสด อันนี้ก็ใบแมงลัก มีสามอย่างเด้อจ้ะ อันนี้แม่พรสิขั่วเด้อจ้า จ้า นี่เด้อจ้าพริกแกง แม่พรสิขั่วจ้า แม่พรสิไปตั้งไฟเลยเด้อจ้า ในบ้านในสวนเฮานี่แหละจ้า บ่อึดมีคู่ผักเด้อจ้า มีผักคาดแล้วก็ใบแมงลัก ใบชะพู ใบนางเลิศนะจ้ะ แม่พรเฮ็ดกินลาวๆบ้านเฮานี่ล่ะ คืออยากกินนั่นกินนี่บาดเฮ็ดแล้ว เอ้ยแม่พรก็กินสองคนก็พอเวียงนี่ล่ะ พรสิออม ม้ามออมเนื้อ ผักแม่พรก็ปลูกเอง ในหัวในสวนนี่อยากกินหยังหมักถั่วฟักยาว หมักฟักทอง <coughs> ยอดมะละผักคาด มะละพันใหญ่แน่พันน้อยแน่ มีมะละขี้นกพร้อม อันน้อยน้อยๆขมๆนะจ้า ให้กินสองคนนี่แม่พรก็ตื่นมาบ่ได้เฮ็ดหยังดอก ก็คืออยากอันนั้นอันนี้แล้วก็แม่พรก็มาเฮ็ดให้กินจ้า ก็มีความสุขแน่นี่แหละอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮานะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็คัก แล้วก็อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาคักได้ ลูกเต้าให้ไปอยู่นำก็บ่เป็นตาอยู่ดอกเฮาบรรยากาศคนบ้านนอก คนหลังเขา เฮาก็อยู่ตามประสาพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ เฒ่าแล้วไปอยู่แออัดบ่ได้ แล้วแล้วเด้อจ้า ซิมเบิ่งกันเด้อจ้า ใส่อันนั้นนำเด้อจ้า ข้าวคั่ว อันนี้แม่พรสิกินแล้วเด้อจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวเด้อ อ่อมน่องงัวจ้า นี่ใส่ข้าวคั่วนำเด้อจ้า มันจั่งแซ่บ แซ่บแซ่บ ใส่ยอดมะระ นี่คืออ่อมน่องงัวเด้อจ้า ใส่ลูกโดดนำจ้ะ แซ่บ อันนี้นะมันปิ้งปลาดุกเด้อจ้ะ ปิ้งปลาดุกแล้วก็กินไข่เค็มพร้อม แนวกินผู้เฒ่ากินง่ายๆ นี่แหละจ้า อันนี้ก็ป่นเห็ดเฟือง โอ้ย มีแต่ของลาวๆ แซ่บๆ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่คืออ่อมม้ามเลยจ้า ใส่ผักใส่ รสชาติอันเดียวกันเด้อจ้า กับน่องงัวน่ะ แล้วใส่ข้าวคั่ว ผักคาด ผักใส่ ผักนางเลิศ อิ่มแล้วแม่พรก็กินสองคำเท่านั้นล่ะ โอ้ย นอนมานี่ โอ้ย เอาคักๆ บ่
อืม